สวัสดีครับพบกับผมทนายวีรยุทธนะครับวันนี้มาถึงตอนที่ เจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับดูย้อนหลังนะครับเข้าไปใน YouTube เพียงคำว่าทนายวีรยุทธจะปรึกษาหรือว่าจ้างหรือจะให้ค่าปรึกษาก็จะมีลิงก์หมายเลขโทรศัพท์ช่องทางติดต่อใน YouTube นั่นเองนะครับในตอนที่ เจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด เนี่ยก็เป็นเรื่องของกรณีที่ขึ้นศาลคดีแพ่งออนไลน์เนี่ย ต้องทำอย่างไรบ้างครับ นะก็เป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับการขึ้นศาลในคดีแพ่งนะครับแบบออนไลน์นะครับไม่ว่าเราจะเป็นคนที่ฟ้องเขาหรือเราถูกฟ้องนะฮะเป็นจำเลยหรือเป็นโจทก์ผู้ฟ้องเป็นจำเลยผู้ถูกฟ้องนะครับวิธีการขึ้นศาลแบบออนไลน์เนี่ยก็จะมีง่ายๆ ด้วยกันนะฮะ ไม่กี่วิธีแต่จะพูดโดยสรุปนะฮะว่าการขึ้นศาลแบบออนไลน์เนี่ยนะฮะมันควรจะต้องเป็นคดีแพ่งคดีแพ่งก็คือไม่มีเรื่องของติดคุกนะฮะไม่ใช่คดีอาญานะครับ อันต่อไปก็คือว่าเราจะขึ้นศาลแบบออนไลน์เนี่ยเราจะต้องมีการยื่นคำร้องต่อศาลนะครับว่า คดีดังกล่าวนั้นนะครับมีประเด็น ไม่ยุ่งยากนะครับสมมุติว่าเราจะขอจัดการมรดกนะครับของผู้ตายนะครับเราก็ยื่นคำร้องขอให้มีการพิจารณาคดีออนไลน์ได้โดยการพิจารณาคดีออนไลน์เนี่ยจะเป็นการพิจารณาคดีผ่านแอปพลิเคชัน Google Meet หรือแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับจะไม่ใช่ใช้ Zoom นะครับจะใช้อยู่ สอง แอปนี้โดยหลักก็คือเป็น Google Meet นะครับซึ่งท่านจะต้องมีการลงทะเบียน Gmail นะครับและมีอีเมลของ Gmail นะครับแล้วก็ เมื่อมีการเข้าระบบแล้วเนี่ยนะครับก็จะต้องมีการแสดงบัตรประจำตัวประชาชนนะครับในการพิจารณาคดีออนไลน์ว่าท่านเป็นบุคคลคนเดียวโดยโชว์บัตรประชาชนนะฮะ ต่อหน้าโทรศัพท์ต่อหน้ากล้องวิดีโอนะครับแล้วก็เพื่อยืนยันว่าเป็นบุคคลคนเดียวกันนะครับการพิจารณาคดีออนไลน์เนี่ยโดยหลักแล้วเนี่ยจะต้องเป็นการพิจารณาที่ มีสถานที่ปิดนะครับเหมือนอยู่กับในศาลต้องเป็นที่เงียบๆนะครับจะไป อัดวิดีโอไลฟ์สดนะฮะในตลาดเนี่ยไม่ได้นะครับ แล้วก็จะต้องระบุสถานที่ที่ใช้ วิธีพิจารณาคดีออนไลน์ด้วยนะครับเพื่อให้ศาลทราบว่าท่านได้อยู่ที่นั่นจริงนะครับ กรณีที่มันมีปัญหานะครับสมมุติว่าเราขอออนไลน์ไปนะครับมันมีปัญหานะครับเราก็จะต้องมีการอะไรครับ ต้องไปศาลนะครับเพราะว่าศาลจะต้องดูเอกสารตัวจริง คือการพิจารณาคดีออนไลน์เนี่ยนะฮะ ทุกคดีเราสามารถขอได้แต่ศาลจะให้ไม่ให้นะครับอยู่ที่ดุลพินิจของศาลนะครับซึ่งศาลจะดูในเอกสารของเราว่านะครับเรามีความพร้อม และก็เอกสารโดยหลักแล้วเนี่ยข้อกฎหมายเราถูกต้องครบถ้วนหรือไม่นะครับถ้ามีช่องโหว่ช่องเว้านะครับหรือเอกสารตัวจริงไม่มีนะครับศาลก็จะ ให้ไปศาลนะฮะทีนี้ครับพูดถึงเอกสารตัวจริงนะครับในวันสืบพยานเนี่ย นะฮะในวันพิจารณาขึ้นศาลแบบออนไลน์เนี่ยนะเอกสารตัวจริงเนี่ย เราจะต้องอะไรครับเราจะต้องเอาโชว์ที่หน้าจอโทรศัพท์มือถือหรือวิดีโอในกล้องวิดีโอนะฮะให้ศาลดูทีละตัวตัวที่หนึ่งถึงตัวสุดท้ายนะครับว่ามีต้นฉบับอยู่กับเราจริงๆนะครับถ้าไม่มีก็ต้องมีสำเนาก็เหมือนใช้ในศาลนะครับมีสำเนาที่เจ้าหน้าที่ รับรองมานะครับ การพิจารณาคดีออนไลน์เนี่ยก็เสร็จสิ้นเมื่อเสร็จสิ้นเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยเอกสารก็ยังเป็นออนไลน์อีกนะครับเป็นออนไลน์หมายความว่า ถ้าท่านต้องการคัดคำพิพากษานะครับหรือคำสั่งศาลนะครับในระบบของศาลก็สามารถที่จะให้คัดเป็นแบบออนไลน์ได้โดยข้างล่างของเอกสารเนี่ยก็จะบอกว่าเอกสารที่มีการอนุญาตโดยเจ้าหน้าที่นะครับหรืออนุญาตโดยศาลถือว่าเป็นการรับรองแทนต้นฉบับแล้วไม่จำเป็นต้องมีลายเซ็นของ